สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Bank Riverkok นะครับ วันนี้ก็จะมีพระเครื่อง 4 องค์ พอดีผมไปรื้อกล่องมาเจอนะครับ น่าจะเก็บไว้นานละจนกระดาษ ถุงพลาสติกจะยุ่ยละ นี่ครับ 4 องค์นี้ เรามาดูกันว่ามีพระอะไรบ้าง องค์แรกนะครับ เล็กๆนี่เลย นี่ครับ นะครับ เป็นพระสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับนี่พระสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับ นี่วาดนะครับ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วาด เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ยันภาษาบาลีนะครับ นี่ครับ โอม ยันโอม ข้างล่างยัน 6 แถวเนี่ยก็จะเป็นไก่นะครับ ดูหูเหรียญก็จะปลิ้นๆนะครับ การตัดขอบก็คือสภาพ แน่นอนครับเดิมๆเก่าๆนะครับ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วาดนะครับนี่ครับท่านใด ประวัติก็สามารถไป ค้นหาดูได้นะครับ นี่ครับชัดๆเห็นไหมครับ ด้านหลัง ไหนดูด้านหลัง นี่ขอบ นี่ด้านหลังนะครับ นี่เป็นยัน ภาษาบาลีนะครับ ยันโอม ไก่ องค์แรกนะครับ องค์ที่สอง อันนี้เป็นเหรียญใหม่หน่อยครับ นี่ 9,099 ล้าน เยอะไหมครับ พระอาจารย์มหาปราโมทนะครับ ประโมชโยนะครับ วัดป่า มโคธารามนะครับ นี่ครับ วัดป่ามโคธาราม อุดรธานี ออกเมื่อปี 39 นะครับ 2539 เป็นเหรียญทองแดง ลมดำนะครับ ผิวไฟยังมีนะครับ นี่ นี่ครับสวยๆเลยงามๆ 9,999 ล้าน นะครับนี่ แผ่นที่2นะครับ อันนี้เป็นพระที่เก็บจนลืม พอดีไปรื้อมาเมื่อวานเจอ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ น่าจะ ฉลอง อายุ80 ปีนะครับนี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ลมควันดำกิ๊กนะครับ ขอบข้างๆเนี่ยด้านหลัง ออกเมื่อปี 13นะครับ13นี่แน่นอนผมยังไม่เกิด เลยนะครับพระราชธรรมาภรณ์นะครับ20 มีนาคม 2513 เหรียญนี้นี่ ก่อนผมเกิด9 ปีเลย เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอม ก็ ต่อไปอีกรายการหนึ่ง เป็น หลวงพ่อเงิน นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้ มัน ผสมระหว่างขี้ตากับปืนแตกไม่รู้จะเรียกพิมพ์อะไร แต่เนื้อหานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ นี่เลย เนื้อหาแบบนี้ แท้ยันโลกแตก เห็นรอยไหมครับเนี่ย ดูรอย นี่คือรอยเนี่ยรอยแบบนี้เนี่ย ของใหม่ทำไม่ค่อยได้ครับเนี่ย รอยกุเนี่ยตรงเนี้ย เป็นรอยเรียกว่ารอยแกะ รอยคาบเบ้าคาบอะไร รอยหินน่ะรอยหินรอยดินน่ะ อันนี้ก็ตะไบแล้วก็ น่าจะลงกุ มันเลยขึ้นคาบแบบนี้ ความคิดผมนะ ไม่เกี่ยวกับเซียนนะนี่ความคิดผมเอง เนี่ยครับหลวงพ่อเงิน ก็สรุปวันนี้ ผมก็มาแนะนำ4 องค์นะครับ เป็นพระที่ เก็บไว้แล้วก็เพิ่งไปรื้อมาเจอ นะครับ4 องค์ เป็นหลวงพ่อเงินวัด บางคลาน1หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม1แล้วก็ พระพุทธโพมาจารย์นะครับ1แล้วก็ เหรียญหลวงพ่อที่อุดร1นี่นะครับ เป็นพระ บ้านบ้านเก็บไม่ใช่เซียนผมไม่ใช่เซียน แต่ผมก็ชอบผมก็เลยเก็บนะครับ นี่ก็เลยมาให้เพื่อนๆดู นะครับ เผื่อได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็ท่านไหนที่ชมคลิปแล้วชอบก็ กดไลค์นะครับอยากส่งข่าวต่อก็กดแชร์ อยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กด Subscribe นะครับ ผม Bank Riverkok วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับขอเพื่อนๆ สุขภาพดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ